โอเค โอเคนะผมเอาเวรกรรมละโอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้โฟนหายใจอยู่บนดาวอังคารทุกท่านในวันนี้ผมรอน ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็อยู่กับ Tinker ไม่ใช่ Tinker Construct กันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่ง วันนี้นะทุกคน ผมได้ไปดูวิธีการใช้นี่มาแล้วนะทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะทุกคนเราใช้เพียงแค่อันนี้เองนะทุกคน คลิกไปที่ นี่ทุกคนเอา นี่เห็นปะอย่างง่ายโอ้มันพอดีกับหลังคาผมเป๊ะๆเลยว่ะ ต้องขยายห้องเพิ่ม แค่นี้ไม่ได้ pickaxe ผมพัง เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มี pickaxe เพชรได้ pickaxe แบบ diamond diamond โหดๆใช้แล้วนะทุกคน อันนี้คือแบบทนไปก่อนนะ ทนไปก่อนใช่ เดี๋ยวก็มี pickaxe เท่ๆใช้แล้ว ยังไม่ได้เริ่มคลิปเลย เอาเป็นว่าเริ่มคลิปแล้วแล้วกันนะทุกคน ก็โอเคนะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้ผมรอนที่วันนี้เราอยู่ใน Minecraft StoneBlock นะโลกนี้มีแต่หินนั่นเอง โอเค แค่นี้แหละนะทุกคน เปิดคลิปนิดๆหน่อยๆพอ อันนี้ก็เป็นที่ เดี๋ยวแป๊บนึง ห้องก็แคบเหลือเกิน ทำไมไม่ทำห้องให้มันกว้างๆ ที่กว้างยังดูนู่นที่กว้าง แล้วทำไมไม่ทำวะ เวรกรรมนะผมเนี่ย โอเค ทุบบล็อกไปเลยนะทุกคน คือมันแคบเกินไปนะ โอเค ผมบอกว่าผมเปิดคลิปแล้วนะ คือเปิดไปแค่นิดเดียว <laughs> วันนี้เป็นวันที่เปิดคลิปแย่ที่สุดเลย ด้านหลังมันคงไม่จำเป็นหรอกมั้งนะ คือด้านหลังมันไม่มีอะไรอ่ะ เอาเป็นว่าไม่ต้องไปยุ่งกับด้านหลังนะทุกคน เอาแค่นี้พอ แค่นี้ใช่ เสานี่มันจำเป็นอีกปะมันไม่จำเป็น ทุบทิ้ง นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเอา stone อ่ะ มาเดี๋ยวเราไปเอา stone มาแป๊บหนึ่ง นี่วิ่งอยู่ นี่เรามีลาวามันก็ดีอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวมาซ่อมบ้านก่อน บ้านพัง บ้านพัง วางนะทุกคน โอเค วาง คือเรามีลาวาอีกนะ ถ้าเราทำบ้านพังอีกก็ซ่อมอีกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้อ่ะ เราควรจะทำมาตรง นี้นะทุกคน เราก็ช่างแสนจะสุดยอดแห่งการสร้างบ้านจริงๆนะทุกคน สร้างได้สุดยอดไปเลย โอเค แบบนี้นะทุกคน ใครสร้างได้สุดยอดกว่าผมนี่ สุดยอดอีกนะมึงอะ โอเค โอเคมาประมาณนี้นะทุกคน วางอีก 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 แล้วก็ตึ้ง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  อ๋อโอเค ประมาณนี้นะทุกคนก็นี่แหละบ้านเรา โอ้จะเอาอะไรสวย พอดีผมสร้างสวยไม่เป็น <laughs> กูสร้างสวยไม่เป็น จะเอาอะไรสวยนักหนา แค่นี้ก็ได้แล้วนะ นี่บ้านผม <laughs> จากบ้านที่มันดูดีอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วตอนนี้ไม่ดูดีเลยนะ เพราะไอ้ Tinker Construct นี่แหละ นะทุกคนก็ ช่างมันเลย โอเค มาซึ่งวันนี้นะทุกคนเราก็จะมายุ่งกับ เดี๋ยว อันนี้มันควรสว่างนะทุกคน ถ้ามันไม่สว่างมันวาร์ปหนีอีกนะ คือมันเป็น shulker box ก่อนทุกคนนะ มันก็ปกติแหละแต่มันเป็น shulker box นะทุกคน โอเค มันไม่ได้ bug อะไรหรอก แค่มันเป็น shulker box แล้วมันก็วาร์ปมั่วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาของมาวางก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องร่อนแร่นะทุกคน แล้วก็เป็นเครื่องบดแร่ แล้วก็ เครื่องอันนี้นะทุกคน ไว้ใกล้ๆโต๊ะ craft ไปเลย โอเค ซึ่งวิธีการที่เราจะยุ่งกับ Tinker Construct เนี่ยนะทุกคน เราควรจะใช้ไม้นะทุกคน เดี๋ยวเราหาไม้ก่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้แค่ไม้โอ๊กหรือเปล่านะทุกคน ซึ่ง แป๊บหนึ่ง ไม้เหรอ นี่ โอเค มันมีไม้ที่มันเป็นแบบยังไม่ไอ้นี่ป่ะ หรืออย่าบอกนะว่าเราต้องไปปลูก คือไม้ที่มันยังไม่แปรรูป นี่ คือมันใช้ได้แค่ไม้ birch หรือเปล่าเลยผมไม่รู้ละ นี่นะทุกคนเราครับอันนี้ โอเคแล้วมาวิธีการครับก็คือ เราเอาอันนี้นะทุกคนมาวาง แล้วเราก็เอาอันนี้ มาวางนี่เราจะได้เป็นโต๊ะอย่างนี้นะทุกคน ครับมาแค่อันเดียวพอ แล้วเราก็เอาอันนี้นะทุกคนไปใส่แล้วเราก็จะได้อีกโต๊ะหนึ่งมานะทุกคน โอเคแล้วทีนี้เราก็เอาโต๊ะ craft ไปใส่นะทุกคน เราควรจะ craft โต๊ะ craft มาก่อน นี่นะทุกคน craft มาหรือยัง ยังไม่ craft มา นี่เอา craft ไม่ได้เว้ย <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรามา craft โอเค ตอนนี้เราได้โต๊ะ craft มาแล้ว แล้วเราก็ craft อันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน ได้มาสอง แล้วก็โต๊ะ craft ไปวาง แล้วเราก็เอาอันนี้มาวาง นี่โหดป้าระครับ โอเค กว่าจะได้ อะไรนี่มันอะไรอะ อะไรอะ ผมไม่รู้ ว่าหนูมานี่มันอะไร เราควรทุบแล้วก็วาง ไม่เป็นไร เอ้า ผมได้Tinker Construct มาอีกอันหนึ่งอะ ใช่หรือเปล่า ใช่ ทุกคนอันนี้ผมไม่ได้เสกนะ มันมาเองอะ เอ้า คือมันมาเองอะ มันมาได้ไง เอ้า เอาหายเฉย เอาหายเฉยเวน คือมันหาย <laughs> เดี๋ยว นี่ ไม่เดี๋ยว มันแคบไปหรือเปล่า นี่ คือ โอ้ยเวนมันหายเองอะ แล้วเราก็เอา name tag นะทุกคน name tag อยู่ไหน name tag นี่แหละกรรมของการปั๊ม name tag นะทุกคนมันเป็นผลกรรมที่เราได้ทำเอาไว้ โอเค <laughs> มันเป็นผลกรรมที่เราได้ทำเอาไว้ จริงๆมันขยับไปได้อีกนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันทุบได้หรือเปล่า อ้าว มันทุบได้หรือเปล่าทุบไม่ได้แล้วนะทุกคน โอเคงั้นช่างมันนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราทุบของทิ้งนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนถามว่าทำไมตรงนี้เราไม่นี่นะทุกคนเราทำโต๊ะคราฟยัดไปแล้วกันนะทุกคน เพื่อจะคราฟของอะไรประมาณนี้นะ ก็ วางไปเลยซึ่งวิธีการที่เราจะปิ้งแร่เนี่ยนะทุกคนเราก็ต้องไปเอาแร่มาก่อน ใช่ละ แร่น่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่เดี๋ยวผมไม่มีเหล็กแล้วนะเดี๋ยวผมค่อยร่อนแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกคนดูก่อน นี่นะทุกคนแล้วก็วางไปอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค โอเคเข้าใจไหมนะทุกคนแล้วทีนี้พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บนะทุกคนเราก็ เอาของพวกนี้เนี่ยมาวางตรงนี้ ลืมใส่ลาวา เดี๋ยว ผมมี bucket ป่ะอันนี้ผมได้นี่อีกแล้วอ่ะอ๋อเราน่าจะอย่าไปวางแน่เลยถ้าเกิดเราวางไอ้เตานี่น่าจะหายนะทุกคน ซึ่งกูต้องการอย่างนั้นนะทุกคน <laughs> เพราะว่าอะไร โอเค โอเค เอ้ามึงไม่หายเฉยเลย นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมขอไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง คือมันผมอยากให้มันติดไอ้นี่ไปเลย แบบนี้แหละนะทุกคน แล้วแร่ผมก็หายเวน เวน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 เราน่าจะห้ามวางอันนี้นะทุกคนถ้าเราเกิดเราวางมันก็จะ ห้ามวางนั่นแหละใช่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  อย่าไปยุ่งกับมันมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเอาถังลาวานะทุกคนไป ไอ้นี่ ถังลาวา ไม่ใช่ถังลาวาหมายถึงถังเฉยๆนี่ ถังเฉยๆอยู่นี่ อันนี้บั๊กอีกแล้วโอ้ บั๊กตลอดเลยนะทุกคน บั๊กบ่อยเกินบางทีอ่ะโอเค ไปเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันนะทุกคนไปตัก ลาวานั่นเองนะทุกคนก็วับมาทุกคน ทีนี้เราก็ลาวาเนี่ยนะทุกคนไปใส่บริเวณตรง นี้นะทุกคนผมเห็นแวว creeper จะเกิดเนี่ย ต้องวาง <laughs> ท็อต เห็นแวว creeper จะเกิด นี่เห็นว่าแบบนี้เนี่ยมันต้องพอดีอย่างนี้สิวะ ทีนี้ทุกคนเราก็เอา ทองไปวางก่อน โอเคทีนี้สิ่งที่เราต้องทำนะทุกคนก็คือเป็นไอ้นี้นะทุกคนครับมาเยอะๆเลยนะทุกคน ไม่แน่ใจปะ เดี๋ยวนะ มันทำไงแล้ววะ เราเอาไอ้นี่เหรอ มาวางตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ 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 โอเค ทำไงล่ะเดี๋ยวทุกคน เวรกรรมอีกแล้ว เราอย่างนี้อ่ะแล้วเราก็ อย่างนี้ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอไปดูคนสร้างเขาก่อนแป๊บนึงนะทุกคนกูจำไม่ได้แล้วว่าเขาเป็นยังไง โอเคฮะผมไปดูคนสร้างมาเรียบร้อยแล้ว คือกูโง่มากนะทุกคนคือทุกคนสงสัยไหมว่าโต๊ะพวกนี้มันมีไว้ทำอะไร นั่นแหละครับผมคือมันมีเอาไว้เพื่อที่เราจะคราฟอุปกรณ์นี่เห็นป่ะ นะทุกคนก็อันนี้เป็นโต๊ะที่เอาไว้ทำเป็นบล็อกซึ่งเท่าที่ผมเห็นคนสร้างก็ทำนะทุกคนก็ทำเป็น ingot แต่ผมเห็นเป็นบล็อกแบบนี้ด้วยซึ่งไม่มั่นใจแล้วตอนนี้ทำเป็น ingot มาก่อนนะทุกคนก็เอาทองเป็นตัวทดลองนะ โอเควางไปเลย อย่างเงี้ย เอาเดี๋ยวไอ้เวน ทำไมมันไม่ออก หรือว่าผมใส่ผิดเดี๋ยวมันถูก อะไร อะไรมันต้องการอะไรจากผม <laughs> ไอ้เวน เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวผมว่าผมสร้างผิดว่ะ คือทำไมผมเห็นคนสร้างเขาทำมาเนี่ยคือคนสร้างที่ผมหมายถึงก็คือคนที่เขาสร้างแมปนะทุกคน อ๋อกูสร้างผิดแล้ว <laughs> หัวร้อนเลย มาเราน่าจะต้องทำเป็นอันนี้นะทุกคน นี่ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้อีกลบเกมทิ้งแน่เลย นี่ได้แล้ว นี่แต่ผมเห็นคนสร้างก็ใช้อันนี้อ่ะทุกคนคือโกงเกิน โอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำอุปกรณ์เหล็กกันนะทุกคนซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องไปร่อนแร่กันก่อนทุกคน ต้องการรกริ้นด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปร่อนแร่กันนะทุกคน ซึ่งจริงๆเราใช้ค้อนเราจะวิ่งเร็วกว่าเดิมนะทุกคนแต่ มันเสี่ยงนะทุกคนอย่าเสี่ยงเลยนะ ผมต้องการเหล็กนะทุกคนซึ่งกูไม่มีเหล็กนะทุกคน บอกเอาไว้ให้รู้ ไม่มีเหล็กแล้ว มาร่อนแร่เพิ่มดีกว่า โอเคงั้นร่อนแร่เย่ โอเคฮะทุกคนตอนนี้ได้แร่มาแล้วไม่ใช่ได้แร่ได้ gravel ต่างหาก เราเอา gravel นะทุกคนไปร่อนเพื่อที่จะได้เป็นแร่นะทุกคนอันนี้ gravel ใช่ไหมใช่ โอเคร่อนเลย โอเคเราได้แร่มาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บของที่อันตรายระดับพระเจ้าไว้ในนี้นะทุกคน ไม่ใช่ผมไม่ใช่จะ คือผมหมายถึงว่าcopper ไม่เกี่ยวนะทุกคน copper emerald ก็ไม่เกี่ยวผมไม่เห็นที่ emerald ทุกคน เดี๋ยวเราขอเก็บสมุด quest ไปก่อนนะเพราะว่าเราไปดูคนสร้างมาแล้วนะทุกคน แล้วก็อันนี้เก็บไปด้วยนะทุกคนอย่ามันทำให้ ไอ้ตรงนี้หายนะทุกคน ซึ่งไอ้นี่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบแร่เหลวหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคผมว่าน่าจะได้แล้ว เดี๋ยวผมต้องเอาเหล็กนะทุกคนมา แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอทำไอ้นี่ก่อน ทำกล่อง ไหน กล่องโอเคไม่เอามาเยอะๆเลย โอเค ได้มาแล้ว2กล่องในกล่องอันนี้เอ้าค้ามา3เฉยเลยเว้ยเวน โอเคประมาณนี้นะทุกคน ก็ โอเคเดี๋ยวเรามาทำอุปกรณ์เหล็กกันเลยดีกว่านะทุกคนซึ่งก่อนอื่น ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวคราฟนะทุกคน ได้มาน้อยเกิน ได้มา2 ingot นะทุกคน หมายถึงแบบนี้นะทุกคนโอเค เอา diamond มาด้วยนะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าเครื่อง Tinker Construct เนี่ยมันเก็บ ไว้ได้เยอะหรือเปล่านะทุกคนแต่ก็ ช่างมันเถอะนะทุกคนโอเค แล้วก็มีทองนะทุกคนก็เอาทองไปด้วย ก็เดี๋ยวเอาทองคราฟด้วยนะทุกคนทองน่าจะได้เยอะสุดในบรรดาแร่หรือเปล่าเพราะมันทองมันไร้ค่าที่สุดเลยนะทุกคน โอเค เอาไปเลย ผมไม่แน่ใจว่ามันเก็บได้นี่ถ้ามันเต็มแล้วอ่ะอ๋อถ้าเต็มแล้วก็เก็บไม่ได้ อ๋อแล้วพอทุบมันก็กลายเป็นอย่างนี้ไอ้เวน <laughs> เก็บได้น้อยอ่ะมันอัปเกรดได้หรือเปล่าแบบ เตาใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะทุกคน โอเคซึ่งผมว่าน่าจะต้องใช้ไม้เยอะนะผม โอเค มันต้องใช้ไม้เยอะกว่าทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำอุปกรณ์เหล็กเลยนะทุกคน ซึ่งพอหรือเปล่าเนี่ย นี้ดีกว่าโอเคได้ของเหลวมาได้หรือเปล่าได้มา โอเคมีเหล็กอีกไหมไม่มีหมดแล้วนะทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทำอุปกรณ์เหล็กกันเลยนะทุกคนซึ่งนี่นะทุกคน แล้วเราก็ต้องใช้ ในการครับ เดี๋ยวนะปิดนี่ปิด ในการครับอุปกรณ์เอา อะไรอยู่ๆมันก็ดีดเราต้องใช้ ไอ้กากบาทแล้วก็ stick นะทุกคนไอ้กากบาท แล้วก็ stick ใช่ไหมเนี่ย มันคือ stick ใช่ไหมเดี๋ยวไอ้เวน อันนี้ มัน stick ใช่ไหมเนี่ย stick อะไร คือผมอยู่ไกลไงมองไม่เห็น นี่นะทุกคนเราก็ครับอันนี้มันเลยบางทีใช้เยอะนะทุกคนใช้เยอะใช่ โอ้ต้องการเหล็กอีกหนึ่งอันนะทุกคน เหล็กมีเหล็กอีกไหมลูกพ่อลูกพ่อจงบรรทานไม่ใช่จงประทานเหล็กให้พ่อ นี่มีเหล็กโอ้ พอดีช่วงนี้มัน lucky อ่ะทุกคนมันโหดเกินอ่ะ โอ้คลิปนี้มันยาวใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา เอาเหล็กนะทุกคนมาเหล็กอยู่นี่ โอเค มาแล้วเราก็ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว ไอ้นี่คือทองมันเต็มแล้วนะทุกคนเดี๋ยวบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผม ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลย ไปเซ่ โอ้ กูเกลียดมึงจอย โอเค นี่ ได้เหล็กมาแล้วเดี๋ยวคือมันเอาไอ้นี่ใส่ได้หรือเปล่า ไม่อย่าเสียงอย่าเสียง ผมกำลังจะครับอุปกรณ์เหล็กที่แสนจะหล่อเท่อย่าเสียงเลย เชื่อผม stick หรือว่า plank Plank เอามาให้หมดเลย stick Stick เดี๋ยวไอ้นี่มันครับไง ไอ้นี่มันครับไงไอ้เนี่ย ใช้ stick ไม้นะอันนั้นเป็น stick หินโอ้ มันแบ่งด้วยเหรออยู่ไกลไงมองไม่เห็น โอเคแบบนี้นะทุกคนซึ่งเราก็ต้องทำเป็น ingot อย่างนี้นะทุกคนเป็นมันคือลาวานะทุกคนมันแบบเหมือนประมาณแบบแร่ที่มันร้อนอะไรประมาณนี้นะทุกคนซึ่งก็ เป็นอะไรที่ดีนะทุกคนโอเค ได้หมดแล้วนะหมดแล้วใช่ แล้วเราก็มาทำไม่ใช่มาทำอันนี้นะทุกคนแล้วเราก็จะได้ อันนี้นั่นเองแล้วเราก็มาทำเลย นี่ทุกคนได้มาแล้วอุปกรณ์เหล็กของเราคือมันเป็นเหล็กทั้งแท่งเลยนะมันไม่ใช่แบบเหล็กโง่ๆอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมจะลองขุดตรงไหนเดี๋ยว ลองขุดไหนเดี๋ยวลองขุดตรงนี้นะทุกคน อย่าเสียงเลยนะวางท็อตก่อน <laughs> เจอ creeper เมื่อคลิปที่แล้วนี่แบบอย่าเสียง ขอร้องนะทุกคนโอเคมันเร็วนะทุกคนมันเร็วใช่มันเร็วกว่าปกติ มันเร็วกว่าหินนะทุกคนแต่ มัน craft ยากกว่านะทุกคนมันก็ยุ่งยากเหมือนกันนะ มันต้องน่าจะต้องใช้ไม้เยอะเลยนะทุกคนหลังๆมาเนี่ยผมคิดว่า โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนก็โอเคครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่จะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอุปกรณ์เหล็กเราด้วยนะแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บาย